วันนี้พี่เอกจะพาทุกคนมาเล่นแมปทำเหมือง
ทำเหมืองอย่างนั้นเหรอ
ใช่และที่สำคัญนะเขาบอกว่าเหมืองที่นี่เราจะหาเพื่อน Brainrot ได้ด้วย
หาเพื่อน Brainrot ได้ด้วยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรารีบไปขุดเหมืองกันดีกว่า
เริ่มต้นมาเราจะมี pickaxe คนละหนึ่งด้ามพี่ฝน
จริงด้วยนี่ไงพี่ฝนก็มี pickaxe เหมือนกัน
จากนั้นก็มาที่นี่เลยนี่คือเหมือง
เดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องขุดดินลงไปนี่นะ
นี่ขุดลงไปแบบนี้
นี่ไงขุดลงไปได้จริงๆด้วย
เดี๋ยวก่อนข้างล่างพี่เอกเจอเหมือนกับว่า น่าจะใช่
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
นี่ไงได้แล้ว
นี่ไงพี่ฝนเจอน่าจะเป็นไข่นะ
ใช่และนี่ก็คือไข่ของ Brainrot เราจะต้องนำกลับไปที่บ้านของเรา
กลับไปที่บ้านเหรอ
บ้านของพี่เอกอยู่ไหนนะ เจอแล้ว
แล้วบ้านของพี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
บ้านของพี่ฝน พี่ฝนก็ต้องหาบ้านของพี่ฝนนะน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนเจอเพื่อน
ฮะ เอานี่ญาติพี่ฝนเหรอ
ใช่นี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นเพื่อนพี่ฝนมากกว่า
หรอเพื่อนพี่ฝนจริงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่หน้าตาเหมือนกันเลย
เดี๋ยวก่อนนี่ไงได้มาแล้วคุณ Brainrot
เดี๋ยวก่อนนะนี่คือคุณหนูนี่นะ
ใช่พี่เอกได้คุณหนูมาแล้วก็นี่ไงเราไม่ต้องขุด ไม่ต้องขุดแร่เองแล้วเขาขุดมาให้
เขาเป็นคนหนูหรือว่าเป็นตัวตุ่นกันแน่นะ
คนนี้เหรอไม่แน่ใจลองถามเพื่อนๆดูเพื่อนๆอาจจะรู้ก็ได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนกลับไปที่บ้านก่อนก็แล้วกันนี่ไง วางลงไปแล้วเขาจะออกมาเป็นอะไรนะ
ประมาณสามวินาทีเดี๋ยวเขาก็ออกมาแล้วพี่ฝน
นี่ไงออกมาแล้วเขากำลังจะออกมา
อ้าวเหมือนกันเลย
เหมือนกันจริงๆด้วยเขาน่าจะเป็นตัวตุ่นมากกว่านะ
ก็น่าจะใช่นะเดี๋ยวก่อนเขาบอกให้กลับมาที่เดิม
กลับไปที่เดิมหมายความว่าไง
อ๋อเข้าใจแล้วนี่ไง จะมีกล่องที่เป็นลังอยู่พี่ฝนแล้วเขาก็เขาก็ขุดมาดีได้แร่มา
พี่ฝน พี่ฝนเจอแร่อะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะ
ตอนที่เราขุดเราก็ได้แร่ไง
แล้วก็นำไปขายให้กับให้กับเพื่อนพี่ฝนเหรอ
ใช่พอขายได้แล้วเราก็สามารถที่จะอัปเกรดอุปกรณ์ได้แล้วตอนนี้
ทำไมพี่ฝนขายที่นี่ไม่ได้อะ
ไม่ได้ต้องขายที่บ้านพี่ฝนดิ
อย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มี sell กับ buy อยู่ <laughs> อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่มีแค่เพื่อนพี่ฝนอย่างเดียวเพื่อนเพจก็มา
ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้โหดูท่าทางเราน่าจะเป็นพี่น้องกันมาก่อนหรือเปล่า
น่าจะใช่เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ไงคนนี้ก็เป็นพี่น้องกับพี่ฝนเหมือนกันนี่ไง
ก็จริงอะนะเดี๋ยวก่อนอ๋อคนนี้เขาขายอุปกรณ์นี่ไง
ขายอุปกรณ์เหรอ
นี่นี่นี่อ๋ออันต่อไปจะเป็น pickaxe สีทองคำ
pickaxe ทองคำราคาเท่าไหร่
ห้าร้อย
ราคาห้าร้อยตังค์ไม่มีเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อน
เราจะต้องทำการขุดดินลงไปพี่ฝนแบบนี้
ใช่จะต้องขุดดินลงไปแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าพี่ฝนจะสามารถเปลี่ยน pickaxe อันใหม่ได้แล้วนะ
ใช่แล้วก็เจอแร่ใหม่ด้วย
เจอแร่ใหม่หายากเหรอ
เจอแร่ธรรมดานี่แหละ
โอ้นี่ไงจริงด้วยมีแร่
ฮะพี่เอกเจอ เจอเพื่อนอีกแล้ว
น่าจะเป็นแร่ทองแดงหรือเปล่า
อ้าวกลับขึ้นไปไงอ่ะขึ้นไม่ได้
กระโดดกลับขึ้นไปไง
อ๋อนี่นี่ข้างบนมีไมเบสแล้วจะกลับมาที่บ้านเราเลย
กลับไปที่บ้านได้เลยใช่ป่ะ
ก็ดีนะสะดวกดีแบบนี้
ใช่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เราก็จะสามารถหาแร่หายากได้ง่ายขึ้นนะ
ใครจะมาเป็นเพื่อนคนต่อไปนะเดี๋ยวก่อน
มาแล้ว
เพกได้นี่เลยคุณนกมาคุณนกใส่แว่น
คุณนกอย่างนั้นเหรอ
แล้วก็สามารถนำมาขายได้อีกแล้ว
นี่ไงพี่ฝนก็มีเพื่อนมาใหม่เหมือนกันเดี๋ยวจะไปที่บ้านนะ
ได้มาสี่ร้อยแล้วพี่ฝน
โอ้โห ไม่อยากจะบอก
ไม่อยากจะบอกคืออะไร
นี่นี่ทางนี้คุณและคุณกีวี
จริงด้วยคุณและคุณกีวีนี่นะ
ใช่อย่างเท่เลย
นี่ไงเขากำลังช่วยพวกเราขุดแร่อยู่พี่ฝน
ใช่เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่าเดี๋ยวเก็บของก่อนไปขาย
เก็บของไปขายขายใกล้ๆบ้านนี่แหละเร็วดี
ใช่ขายได้ตังค์
เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงเรามี เรามีหินแร่ที่เราขุดมาด้วยในข้างล่างเนี่ย
ใช่เราสามารถขายได้เป็นขายได้เป็นอย่างเยอะเลย
นี่ไงเราก็ขายที่เพื่อนนี่คนนี้เพื่อนพี่เพื่อนที่หน้าเหมือนพี่ฝน
ใช่ ใช่ขายได้อย่างเยอะเลย
กับหน้าเหมือนพี่เอก เอาละมาจัดการต่อเดี๋ยวก่อนห้าร้อยแล้วเหรอ
ได้ตังค์ห้าร้อยแล้ว
พี่แอ๊กทองคำ
ซื้อ pickaxe ทองคำได้แล้วเหรอ
ได้แล้วพี่ฝน เอ้ยพี่
โอ้จริงด้วย
พี่แอ๊กทองคำของพี่เอกมาแล้ว
พี่ฝนก็มี pickaxe ทองคำเหมือนกัน
มาขุดลงไปดีกว่าพี่เอกว่าชั้นล่างน่าจะต้องมีเพื่อนที่แข็งแกร่งขึ้นแน่นอน
ใช่งั้นไปกันคนละฝั่งดีกว่า
ได้เลย
โอ้โห แบบนี้มี pickaxe อันใหม่ขุดหาแร่ได้ง่ายขึ้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกกำลังจะหาเพื่อนมาเพิ่ม
ขุดลงไปถึงชั้นล่างเลย
อ้าว หน้าตาคุ้นๆนะ <laughs> หน้าตาคุ้นๆพี่ฝนก็ขุดอยู่เหรอ
ฮะ ใช่พี่ฝนก็ขุดอยู่เหมือนกันขุดลงมาได้ลึกอยู่เหมือนกันเอานี่ไงเจอแล้ว
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
ใช่
กลับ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 
กลับไปที่บ้าน
แล้วก็เพื่อนมาวางไว้นี่
ใช่จะต้องพาเพื่อนมาวางไว้ก่อน
เพราะว่าเพื่อนช่วยเราได้เยอะมากพี่ฝน
ใช่มาแล้วคราวนี้จะเป็นใครกันนะ
ใครกันอ้าวทิมชีส
ไหนอะไหนไหนไหน
นี่ไงทิมชีสที่เป็นคุณหนูแล้วก็ใส่ชุดสูทอ่ะ
อ๋อจริงด้วย
เห็นเปล่า
จริงด้วยจริงด้วยอย่างเท่เลย
แล้วก็ขาย
นำไปขายก่อน
ตอนนี้มีตังค์อยู่หกร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วพี่ฝน
มีตังอย่างเยอะแบบนี้เราจะสามารถซื้ออุปกรณ์แบบใหม่ได้แล้วหรือเปล่า
เขาบอกว่าเราจะ rebirth ได้ต้องเก็บตังค์หนึ่งหมื่น
pickaxe อันต่อไป จะต้องใช้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย นะ
เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าจะมี pickaxe วางขายอยู่ข้างๆบ้านเราด้วยนะ
pickaxe วางขายที่ข้างบ้านเหรอ
ใช่เราไม่ต้องไปที่ร้านค้าก็ได้เราสามารถซื้อตรงนี้ได้เลย
อ๋อจริงด้วยแฮะแบบนี้สบายเลย
ก่อนอื่นต้องลงไปใหม่
ใช่เราจะต้องลงไปใหม่
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราลงมาตรงนี้ใช่ไหม
จำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขุดไว้เยอะเกินหาทางไปต่อไม่เจอ
ใช่หาทางไปต่อไม่เจอไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราลงไปใหม่ได้
งั้นเราขุดลงไปตรงๆแบบนี้เราน่าจะมีโอกาสเจอเพื่อนที่แบบแข็งแกร่งขึ้นนะ
เจอเพื่อนหายากนะ
ฮะ เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อน ทำไมสีแปลกๆสีออก เหลืองๆทองทอง
สีทองเหรอ
ไม่แน่ใจพี่ฝน
น่าจะเป็นเพื่อนหายากหรือเปล่า
อ๋อ ถูกแล้วแหละสีนี่แหละถูกแล้ว ได้คุณหนูมาอีกแล้ว
ตอนนี้พี่ฝนกำลังลงไปที่ชั้นต่อไปพี่ฝนเจอ
เจอใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวพาไม่ดู
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้อยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าวอยู่อยู่อยู่ข้างบนแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่นี่นี่พี่ฝนเจอไข่ทองคำ
โอ้แบบนี้ทองคำของแท้เลยนะ
ใช่เดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อน
เดี๋ยวไปดูก่อนดิว่าจะออกมาเป็นใครนะ
วางไว้ก่อน
หาที่วางใกล้ๆเลยพี่ฝน
โอ้โหสองนาทีแน่
สองนาทีงั้นไม่รอละ
สองนาที
แสดงว่าจะต้องเป็นเพื่อนที่แข็งแกร่งมากๆแน่เลย
ก็อาจจะเป็นไปได้พี่ฝนลงไปในชั้นถัดไปแล้วไง
นี่เดี๋ยวเพจก็ลงไปอีกเอ๊ะ นี่เจออีกหนึ่งคนละ
ลงไปที่ชั้นถัดไปได้เลยพี่เอก
เพจเจอแต่เพื่อนธรรมดาแต่ไม่เป็นไร
โอ้ นี่ไงตอนนี้พี่ฝนลงมาที่ชั้นถัดไปกับเพื่อนแล้วนะ
อยู่ไหนเนี่ย
ชั้นถัดไปข้างล่างเลย
ถัดไปข้างล่างเลยเดี๋ยวก่อน
ใช่
โอ้โหจริงด้วย
เจอยังเจอยัง
กำลังลงไปแล้ว ลงมาแล้ว
โอ้เจอแล้ว
โอ้โหนี่ได้เงินมาด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนนะ
โอ้โหพี่ฝน ได้เพื่อนเออเจอแล้วเจอแล้ว
เจอไหมเจอไหม
เจอแล้วพี่เอกได้แล้ว ทองคำ
เป็นขายทองคำกลับมาไว้ที่บ้านก่อนเร็วค่ะ
ได้ได้ได้กลับมาแล้ววางไว้เลย
วางไว้เลยเป็นไง สองนาที
รออ่ะต้องรอสองนาที
ใช่สองนาที
ได้คุณทิมชีตมาแล้วสองนาที
แบบนี้ดีเลย
แบบนี้ ขาย สองพัน
นำ นำแร่ต่างๆมาขายก่อน
สองพันตรงนี้สองพันห้าร้อย เดี๋ยวก่อนนะขายอีก ได้แล้ว
มาแล้ว ตอนนี้พี่ฝนมีคุณหมูมาเป็นเพื่อน
จริงเหรอ
ใช่คุณหมู
นี่ตอนนี้เพจได้ pickaxe ที่เป็นเพชรเลยเปล่า
ไดมอนด์เหรอ
ใช่ diamond pickaxe โอ้โหอย่างเท่เลย
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะแล้วตรงนี้ใครอ่ะ
ยังไม่ออกมาเหลือเวลาอีกประมาณสี่สิบวินาที
อีกสี่สิบวินาทีเหรอ
ใช่สี่สิบวินาที
ถ้างั้นลงไปหาต่อดีกว่าเผื่อเจอเพื่อนเจ๋งๆข้างล่าง
ใช่เราอาจจะเจอเพื่อนที่เขาเก่งๆมากกว่านี้นะ
มาลงไปเลยโอ้โหลงยากพี่ฝน
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
นี่ชั้นไหนแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นชั้นใต้ดินลงไปชั้นล่างแล้วหรือเปล่า
อ๋อเพื่อนเขาลงไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่เพจก็ลงมาฝั่งนี้เพื่อนลงไปอีกฝั่งหนึ่ง
มาแล้วพี่ฝนกำลังจะลงไปเหมือนกัน
ขุดลงไปเรื่อยๆทุกคน
มาแล้วโอ้โหลงไปชั้นล่างเลย
ชั้นล่างเลยเหรอ
ใช่นี่ไง
อ้าว
หมดเวลาเหรอ
หมดเวลา
จริงด้วยหมดเวลา
แย่แล้ว ทุกอย่างโดนรีเซ็ตหายไปหมดเลยพี่ฝน
หายไปหมดเลยเหรอ
เราต้องขุดใหม่
เดี๋ยวก่อนหมายความว่าตอนนี้ไข่ทองคำเขากำลังจะออกมาแล้ว
จริงเปล่าเดี๋ยวเพจตามไปดู
นี่ไงเป็นคุณกาน้ำชา
เป็นการน้ำชาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวขึ้นไปดูเดี๋ยวขึ้นไปดู เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอ้าว ไปแล้วนะ
นี่ไง
เดี๋ยวพี่เอกตามไปหานะแป๊บหนึ่ง พี่ฝนอยู่ไหน
อยู่ที่บ้านเลย
บ้านที่ฝนอยู่ทางไหนอะ
อยู่ฝั่งนี่ไง
ไหนไหนไหน
นี่ไงเป็นคุณกาน้ำชา
โอ้โหระดับแรแล้วก็พลังต้องหกสิบห้าเลยนะ
เป็นแบบหายากหรือเปล่า
แรก็ยากเลยพี่ฝน
ระดับหายากใช่ไหม
ใช่หายากเลย
โชคดีจังเลย
นี่ไงเพราะว่าปกติจะแค่สามใช่ไหมแล้วก็คุณหมูของพี่ฝนนะสิบเอ็ดแต่นี่หกสิบห้าเลยนะ
เป็นระดับหายากมากๆแบบนี้เราจะต้องออกตามหาไข่ทองคำ
ถูกต้องเลยว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเพื่อน
จะออกมาแล้วหรือยัง
ออกมาแล้ว
มาแล้วโอ้โห อย่างเท่เลย
ใครเนี่ย
นี่คือคุณฮิปโปโปเทมัสที่เขาเป็นต้นกระบองเพชร
ฮิปโปโปเตมะกระบองเพชรห้าสิบ
ใช่ฮิปโปโปเทมัสไง
แบบนี้ก็ดีนะดิแล้วก็อันนี้เป็น silver
คุณหมูคุณหมู
silver ได้เป็นคุณหมู
อย่างเท่เลย
แบบนี้สบายแล้วโอ้โหนี่ก้อนแร่ออกมาเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
ใช่มีแร่หายากทั้งนั้นเลยนำไปขาย
สามพัน
ได้ตังค์เยอะเลยเดี๋ยวพี่ฝนจะลงไปขุดหาแร่หายากใหม่ก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะ rebirth ครั้งถัดไปตอนนี้ขาดตังค์หมื่นเดียวเพกจะ rebirth ได้แล้ว
หนึ่งหมื่นเลยเหรอจะต้องใช้ตังค์เยอะเหมือนกันรีบขุดลงมาชั้นล่างเร็วเข้า
งั้นก่อนอื่นขายของก่อนขายของ เอ๊ขายของแล้ว สี่พันหก
สี่พันแล้วเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนกระโดดลงมาแล้วเจอเปล่า
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไง มาแล้ว
ต้องขุดลงข้างล่างดิขุดลงข้างล่าง
ใช่ขุดลงไปข้างล่างชั้นล่างเลย
เพียกว่ายิ่งลงไปชั้นล่างเราน่าจะเจอแบบระดับแรนะ
ใช่ระดับหายาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เจอ diamond เจอ diamond เปล่า
ไม่เจออ่ะ
เป็น silver เป็น silver
เป็น silver พี่ฝนไม่ได้เก็บไปเหรอ
ใช่ยังไม่ได้เก็บไปพี่ฝนกะคิดว่าน่าจะลงไปชั้นล่างเพิ่มเติม
จะลงไปหาระดับที่แรงกว่านั้นใช่ไหม
ใช่ระดับหายากเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เผลอเผลอเผลอ เผลอหยิบเผลอหยิบขึ้นมา
ไปไหนแล้ว มาเร็วเข้าโอ้โหลงไปชั้นล่างเลย
นี่ไงกำลังขุดลงไปพี่ฝนลงไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อ้าวตอนนี้พี่ฝนจะต้องกลับไปที่บ้านก่อน
เพราะว่า
เพราะว่าเราจะต้องพาเพื่อนมาไว้ที่บ้านก่อน
พาเพื่อนมาไว้ที่บ้านก็เหรอ
ใช่
นี่เพกขุดลงไปเรื่อยๆแล้วพี่ฝน
คราวนี้เราได้แร่หายากอย่างเยอะได้กล่องใหญ่เลย
กล่องใหญ่เลยเหรอ
ใช่เพกกลับขึ้นมาบนบ้านเร็วเข้า
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเมื่อกี้นี้พี่ฝนนะมีกล่องใบใหญ่มากเลย
เดี๋ยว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 พี่เอกมองเห็น silver อยู่ นี่เก็บไปด้วย
เก็บไปด้วยก็ได้นะ
แล้วก็กลับขึ้นมาข้างบน แล้วก็ silver มาวางไว้ตรงนี้ ไหนกล่องใบใหญ่
เก็บขายไปแล้ว
ก็กล่องเท่าเดิมมา แปดพัน
ไม่ใช่เมื่อกี้กล่องที่บ้านพี่ฝนนะกล่องใบใหญ่มากเลย
แสดงว่าทิ้งไว้นานเกินอ่ะมีหมื่นสองแล้วพี่ฝน
มีหนึ่งหมื่นแล้วเหรอ
หมื่นสองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างซื้อ pickaxe ใหม่กับ rebirth ซื้อใหม่ดีไหมนะ
ถ้าเราซื้อ pickaxe ใหม่แล้วก็จะได้ขุดลงไป ได้ไกลแล้วก็ลึกกว่านี้นะ
นี่ไงซื้อมาใหม่แล้วโอ้โห
โอ้โห เป็น diamond หรือเปล่า
นี่แบบ diamond ของแท้
แบบหายากมากเลย
เดี๋ยวนะอันถัดไปนี่เขาเป็น pickaxe อะไรอ่ะ ruby
pickaxe อะไร
ruby เป็นเป็นพลอยสีแดง
สีแดงสีแดงพลอยสีแดง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องลองดูหน่อยว่า ขุดแบบไหนนะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่หวันจะไปหา
โอ้โห
pickaxe บ้างดีกว่า
โอ้โหนี่แบบขุดแรงมากพี่ฝน
เราสามารถลงไปในชั้นที่ ที่ลึกกว่านี้ได้ใช่ปะ
ขุดได้สบายๆเลยนี่เพจขุดแบบขุดลงมาเลยทีเดียวเนี่ย
อยู่ไหนล่ะหาไม่เจอแล้ว
นี่ลงมาแล้วเนี่ยลงมาแบบง่ายๆเลย
ลงไปชั้นล่างแล้วใช่ปะ
ใช่เพจลงมาชั้นล่างแบบขุดลงไปยาวๆนี่อะไรข้างล่างมองเห็นข้างล่างด้วยเมื่อกี้
นี่ไงมาแล้วพี่ฝนเจอแร่หายากเป็นแร่สีน้ำเงิน
เพจก็เจอแร่หายาก
โอ้เจอไข่ทองคำ
อ้าวเลยไปแล้วทำไงดี
เจอไข่ทองคำกลับขึ้นไปบนบ้านก่อน
อ๋ออ๋อเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงเป็นไง
ขุดไม่หยุดเลยทำไงดี
เลยเหรอ
เลยไข่ทองคำไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ทำไงดีอย่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หยุดขุดก่อน โอ้โหขุดมาสักกว้างแล้วแล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้ไข่ทองคำ
นี่ไง พี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไม่ใช่ไข่ทองคำนี่นะ
เมื่อกี้นี้พี่ฝนเจอไข่ทองคำ
เฮ้ยใช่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  มาแล้ว
นี่กล่องใบใหญ่
ได้กล่องใบใหญ่เหรอ
นี่ไงกล่องใบใหญ่
นี่ ใครมาเป็นเพื่อนนะ
นี่ไงกล่องใบใหญ่
โอ้ ตุงตุง เดี๋ยวมีกล่องใบใหญ่ด้วยเหรอ
นี่ไงกล่องใบใหญ่
เท่าไหร่อะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไม่ได้บอกหรือว่าเท่าไหร่
เขาไม่ได้บอกจะต้องนำไปขายก่อน
งั้นนำไปขายก่อน
กล่องใบใหญ่มากหนักมากเลย
นี่ก็เกือบหมื่นแล้วนะ
หนักมากหนักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวลองหมื่นหนึ่งก่อนอ่าอ๋อเข้าใจแล้วนี่ไงหมื่นหนึ่งเนี่ยเป็นกล่องใบใหญ่
ใช่ได้กล่องใบใหญ่มาก
ได้มาหมื่นสองแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะลอง rebirth ดูนะพี่ฝน
รีเบิร์ตแล้วเหรอ
ก็ครบแล้วนี่ไง rebirth แล้วเขาบอกว่าจะได้ชั้นที่สอง rebirth
เป็นไงบ้าง
เอ่อ มีบันได
มีบันไดเหรอ
มีบันไดอยู่ทางนี้ทุกคน
มีบันไดชั้นสองเหรอ
ปีนขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วก็พบว่าที่ชั้นสองมีที่ให้วางเพื่อนเพิ่มด้วยนะ
โอ้แบบนี้ดีจังเลย
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอ
ฟรีโกเอกคืออะไรกันเหรอ แล้วจะรับที่ไหนอ่ะ เป็นช่องว่างๆพี่ฝน
เป็นช่องว่างๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่ หรือว่าเราสามารถนำเพื่อนที่เป็นแบบระดับทองคำเนี่ยมาวางตรงนี้ได้เลย
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นน่ะนะ
ก็น่าจะใช่วางได้สองคนแต่ไม่เป็นไรหรอกข้างบนนี่ต้อง rebirth ห้าครั้งเลยเหรอ
Rebirth เหรอ
โอ rebirth เยอะนะ แต่ว่าเพื่อนก็ไม่หายนะเพื่อนอยู่ที่เดิม
ใช่เพื่อนยังอยู่ที่เดิมแบบนี้ก็ ไปขุดแร่หายากใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวนะเพื่อนอยู่ที่เดิมที่เพิ่มเติมคืออ่ะอุปกรณ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมด้วย
นี่ไงพี่ฝนก็มีเหมือนกัน pickaxe diamond
แบบนี้สบายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาขายของก่อน เดี๋ยวพี่เอกจะลงไปชั้นล่างเลยพี่ฝน คิดลงมาแล้วลงมาแล้วเจอสีทองด้วยไม่ไม่เก็บไม่เก็บทุกคนเราจะไม่เก็บ
ไม่เก็บไม่เก็บใช่
สีทองเราจะไม่เก็บเราจะไปเก็บอย่างน้อยสีเขียว
สีเขียวเดี๋ยวจะต้องมีสีแดง
จริงเหรอ
ใช่จะต้องมี ต้องมีสีแดงอย่างแน่นอนเลย
จริงด้วยนี่ไงด้านบนเขาจะมี มีแนะนำอยู่นะเป็นสีแดงอยู่ แต่ว่าน่าจะลงไปหลายชั้นนะนะพี่ฝนนะ
หลายชั้นไม่เป็นไร
แล้วก็น่าจะต้องเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องเป็นเพชรก่อนเป็นไดมอนด์ก่อน
ใช่กำลังจะลงไปชั้นล่างแล้วตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะ
ยังไม่เจอใครเลย
ใช่ยังไม่เจอเลย
นี่ขุดมาแล้วช่วยกันขุดแล้วเข้า
นี่ไงกำลังลงไป
ลึกมากเลยเนี่ยลงมา เดี๋ยวนี่เราเราเลยเลยจุดที่เราเคยผ่านมาแล้วเห็นเปล่า
ใช่จริงด้วยเดี๋ยวก่อนพี่ฝนไปไม่ทัน
ไปไม่ทันเหรอ
ใช่ลงไปไม่ทันไม่เป็นไร
ขุดตามมาได้เลย
กำลังขุดตามลงไป
อ่ะชั้นนี้ขุดไม่ไป แย่แล้วขุดไม่ไปเลยชั้นนี้
ไม่ไปเลยเหรอ
ขุดได้แค่บล็อกเดียวด้วย
อ๋อจริงด้วยแฮะ
เป็นไงเนี่ย
ขุดไม่ได้แล้วดูเหมือนกับว่าพลังของเราน่าจะไม่พอนะ
pickaxe นี่ไม่พอในชั้นนี้เหรอพี่เอกเจอสีเขียวพี่ฝน
เจอสีเขียวเก็บไปเลย
เก็บไปเลยเหรอไม่เก็บอ่ะไม่เก็บ
ทำไมไม่เก็บล่ะ
เพราะว่าพี่เอกอยากได้สีอื่น
แต่ว่าตอนนี้พลังเราไม่พอเราจะต้องเก็บไปก่อนนะ
อาจจะเจอก็ได้นะ
อาจจะเจอเหรอ
ใช่เจอสีอื่นน่ะ เจอสีทองละ
เจอสีทองเหรอ
โอ้โหลงไปไม่ได้จริงๆด้วยเก็บดีกว่า
เออเห็นไหมบอกแล้วให้เก็บก่อน
ไปก่อนนะ
เอาไปก่อนได้เลย
ขึ้นชั้นบนชั้นบนทุกคน มาแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็เต็มแล้วทำไงไม่มีที่วางเพื่อน
โอ้โห กล่องใบใหญ่คราวนี้กล่องใบใหญ่
ใช่กล่องใบใหญ่มาก อีกนาทีหนึ่งเพื่อนสีเขียวจะได้ออกมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มีสีทองอยู่
กล่องใบใหญ่มากเลย
กล่องสีทองจะเป็น
เป็นใครกันอย่างนั้นเหรอ
นี่คือใครอ่ะ
ใครกันน่ะ
เหมือนจะเป็นคุณบีเวอร์ที่ใส่สูทนะ
บีเวอร์เหรอ
ใช่บีเวอร์บีเวอร์ โอ้โหกล่อง สองหมื่นแปดเลยกล่องแบบ
โอ้โห
สี่ชั้น
ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะบอก
ต้องไปดูหน่อยแล้วมีอะไรแน่นอน
<laughs> ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะอวดเลย
อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านนี่ไง
อะไรอะ
นี่ไง
เดี๋ยวก่อน
คุณบัลเลริน่าไง
จริงด้วยบัลเลริน่าคาปูชิน่า
ใช่เป็นแบบหายากมากเลย
โอ้โหพี่ฝนระดับ epic เลยเหรอ
ใช่ระดับตำนานเลย
นี่คือที่ได้จากไข่ใบสีเขียวที่เป็นมรกตใช่ป่ะ
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านก่อนพี่เอกก็มีนี่นะ
เร็วเข้าเร็วเข้า
ต้องกลับไปดูแล้วแบบนี้
เป็นแบบหายากมาก อยู่ชั้นไหน
อยู่ชั้นสองไงชั้นหนึ่งเต็มใช่
ชั้นสองเหรอ ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสอง
มาแล้วยังมาแล้วยังเปิดได้แล้วยัง
อีกสี่วินาที
โอ้โหมีตั้งสองใบแน่
ใช่พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเปิดเลย
เปิด
จะเป็นใครดีโอ้โหเป็นแบบหายากมากกว่าเดิม
เดี๋ยวนะ
นี่คือคุณคุณกวางแบมบี้
ใช่เป็นคุณกวางแล้วก็มีพลังอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าพี่ฝน
พลังอย่างเยอะเยอะกว่าคุณบัลเลริน่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใช่คือคนเดียวเนี่ยมากกว่าข้างล่างทั้งหมดเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนฝั่งนี้เปิดได้ยัง
อีกสองนาที
สองนาทีเหรอ
ต้องลงใหม่ๆ
ไม่ได้การแล้วแบบนี้พี่ฝนจะต้องไปตามหาไข่ใบสีเขียวบ้าง
แสนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ไปแล้ว
แสนหนึ่งตอนนี้มีอยู่สี่หมื่นเก้าแล้ว
ไปก่อนนะ
พี่เอกคิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งพวกเราต้องถึงแสนแน่นอน ห้าหมื่นแปด พร้อมแล้วไปกันเลย
ไปแล้วเร็ว
นี่เราก็ลงไปทางเดิมทุกคน
ลงไปทางเดิมเราอาจจะไม่เจอนะ
นี่ไงลงไปทางเดิมนี่ไงตรงนี้คือ
เพราะว่าเราขุดไม่ได้
ฮะ เราขุดได้ถึงจะช้าแต่เราขุดลงไปได้ไง
ช้าเกินไป
พี่เอกคิดว่าน่าจะเจอแบบอย่างอื่นเลยอ่ะ
อย่างอื่นเลยเหรอ
ใช่เจอพวกที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเยอะ ขุดได้ทีละบล็อกเอง
ใช่ขุดยากเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ได้นี่ไงเจอทองคำไม่เก็บไม่เก็บ เป็นไงเริ่มไม่เก็บแล้วทองคำเนี่ย
ใช่น่าจะเจอยากเกินไปนะคราวเนี่ย
ต้องเจอเดี๋ยวต้องเจออยู่แล้วพี่ฝน
พี่ฝนกำลังจะลงไปเหมือนกันขุดหาแร่ได้ยากมาก
เนี่ยเขาบอกว่าบล็อกนี้สตรองคือบล็อกแข็งแกร่งเกินไปกว่าที่เราจะขุดได้ในทีเดียว
ใช่แข็งแกร่งเกินไปเราอาจจะต้องมี pickaxe อันใหม่แต่อีกไม่นาน
โอ้โห พี่ฝนดูเพื่อนดิเพื่อนลงไปถึงชั้นสีม่วงแล้วอ่ะ
ใช่เพื่อลงไปถึงชั้นล่างแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะชั้นสีม่วงจะต้องมีแบบเพื่อนที่แข็งแกร่งแน่นอนเลย
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็พี่ฝนกลับไปที่บ้านก่อนดีกว่า
ว่าไงเพื่อนที่ฝนกำลังจะเกิดออกมาแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่พี่ฝนยังไม่มีเลย
ฮะ ฮะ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 
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
โอ้โหลูบี้
เจอแล้วเหรอ
ต้องกลับแล้วถึงต้องกลับเลย
ต้องกลับเลยเหรอ
ถึงกับต้องกลับมาเลยทุกคน
เห็นแม่บอกแล้วจะต้องเจอไข่ใบสีแดงแบบนี้ดีจังเลยโชคดี
ว่าแต่ว่าที่เต็มอ่ะ
ที่เต็มเหรอ
ทำไงดีอ่ะ
ทำไงอ่ะ
งั้นนี่ละกันเพื่อน แทนได้ไหม
น่าจะวางได้นะ
เอาวางได้จริงๆด้วย
โอ้แบบนี้ดีจังเลยใช้เวลาเท่าไหร่
สิบนาที
สิบนาทีเหรอ
พอดีกันสิบนาที
เดี๋ยวรอก็ได้รอก็ได้
รอเลยเหรอ
ใช่จะต้องรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ โอ้
ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะไปตามหาบ้าง
โห นี่อะไรกันเนี่ย
มีกล่องใบใหม่แล้ว
กล่องใบใหม่ซึ่งเป็นกล่องใบใหญ่เกือบเท่าหลังคาเลย
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
ลองขายดูดิ เก้าหมื่น
เก้าหมื่นเลยเหรอ
แบบนี้ได้แน่นอนทุกคน
อ๋อดีใจด้วยเลย
แบบนี้จำเป็นที่จะต้องขายแร่ที่อยู่ในตัวทั้งหมดออกไปเป็นแสนหนึ่งแล้ว
หนึ่งแสนแล้วสามารถเปลี่ยน pickaxe อันใหม่
ได้มาแล้วนี่ pickaxe อ้าว pickaxe magic
เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรเลย
เป็นสีม่วงอะ
แค่สีม่วงด้านหนึ่งอ่อนด้านหนึ่งเข้มแค่นั้นเอง
pickaxe สีแดงสวย
เออจริงด้วย pickaxe อันเมื่อกี้สวยกว่า pickaxe อันถัดไปจะเป็น bedrock pickaxe นี่พี่เอกอยู่ชั้นสีเขียวแล้วโอ้โห very strong
ขุดไม่ได้
ขุดได้อยู่ขุดไปสิบครั้งอ่ะ ขุดสิบครั้งถึงจะได้ โอ้โห เดี๋ยวก่อน
ยากมากเลย
ลงมาต้องลึกแล้ว เจอสีเงินแค่นั้นเองพี่ฝน แบบนี้ต้องขึ้นไปดูเพื่อนสีแดงแล้วมั้ง
เขาน่าจะออกมาแล้วหรือเปล่า
ใช่เนี่ยเพจขุดไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่ขุดไม่ได้เขาน่าจะออกมาแล้วตอนนี้เรากลับไปชั้นบนดีกว่า
โอ้ โอ้โหนี่ขึ้นไปจะจะถึงสองชั้นแล้วนะ
ใช่ตอนนี้กล่องที่เราสามารถนำไปขายนี่นะได้ตังค์อย่างเยอะเลย
เปิดแล้ว เดี๋ยวก่อน
ได้ตังค์เยอะมาก
พี่เอกได้เชฟ คุณปูที่เป็นเชฟ
คุณปูเชฟเหรอ
แปดร้อย
โอ้โหแบบนี้ดีใจด้วยเลย
นี่คนเดียวนะเนี่ย
ดีใจด้วยเลย
นี่เลยพี่ฝนมาดูดิแค่คนเดียวเอง
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นี่คนเดียวเลยแค่คนเดียวเท่านั้น
ได้ตังค์อย่างเยอะเลยคราวนี้เขาขุดแร่หายากได้เก่งมากเลย
ใช่ตอนนี้ตังแบบกระโดดขึ้นไปแสนหกแสนเจ็ดแล้วเนี่ย
ใช่เขาเป็นระดับหายากมากมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินไปดูข้างหน้าก่อนโอ้โหดูนี่ดิ
ระดับหายากมาก
นี่พี่ฝนเดินมายืนตรงนี้
โอ้โหกล่องสูงมากเลยคราวนี้ได้ตังค์เยอะเลย
ขึ้นถึงชั้นสามแล้วมั้งนะ
ใช่ได้ตังค์เยอะเลยคราวเนี้ย
ใช่แล้วแล้วเกมนี้ก็สนุกจริงๆนะทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยนี่ไง
บุยบุย
pickaxe อันใหม่นะ
ได้ pickaxe อันใหม่แล้วเหรอ
ใช่ pickaxe อันใหม่
ต้องขายแล้วก็เอามาใช้บ้าง โอ้โห ขาย
ได้ตังค์เท่าไหร่
สองแสนแปด
พอหรือเปล่า
พออยู่แล้วนี่ pickaxe อันใหม่
ใช่ pickaxe อันใหม่
bedrock
อย่างเท่เลย